ทุกอย่างสิบบาทข้าวสิบบาทจานหนึ่ง กับข้าวมีสักสิบอย่างพอ ใส่กับข้าวใส่จานเลยคือ คุณมาปุ๊บซื้อคูปองเสร็จแล้วก็ คุณก็เอาข้าว ไปนั่งจะไหนน้ำก็เหมือนกันกระพงกาแฟชาเย็นทุกอย่างแก้วสิบบาท ดูว่ามันมันจะขายดีไหม พนักงานนี่อาจจะมีคนขายคูปองคนหนึ่งอ่ะพนักงานอาจจะไอ้ร้านอาจจะเปิดสัก เปิดหกโมง ปิดหกโมงเย็น เปิดเช้าหน่อย เปิดหกโมงปิดสามโมง เปิดหกโมงปิดสามโมง ไอ้พนักงานคูปอง คนตักข้าวตักแกงคนหนึ่งสองคน สอง แม่ครัว คนล้างจานคนหนึ่ง เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้า เด็กเสิร์ฟไม่ต้องมี ติดป้ายเลยทุกอย่างสิบบาท คุณมาซื้อคูปองเสร็จ ไอ้ปีประตูกระจกร้านอาจจะปีประตูกระจกคือเข้าออกทางเดียว เดี๋ยวไปเข้าออกหลายทางไม่ได้เดี๋ยวจะมีพวกหัวหมอ กินของฟรี ไม่จ่ายตังค์ เข้าออกทางเดียว อีกฝั่งนึงจะเป็นห้องน้ำ อีกฝั่งนึงจะเป็นที่ดูดบุหรี่ แต่ยังออกไม่ได้ เข้าออกทางเดียว ทำสูงๆเดียว ทำรั้วต้องทำสูงๆกั้นปิดเลย ไม่ได้รั้วเดี๋ยวมันกระโดดรั้วออก ไอ้พวก หัวหมูหัวหมาเท่าไหร่ที่ชอบกินของฟรีไม่ชอบจ่ายตังค์ ติดกล้อง กล้องก็อาจจะมีทางเข้าตัวหนึ่ง ภายในร้านก็อาจจะสี่ตัว ในร้านสี่ตัว แล้วก็ห้องครัวสักสองตัว ทางออกตัวหนึ่ง ร้านจอดรถสัก ร้านจอดรถสักสี่ตัว เปิดร้านเข้ามันจะมีหนึ่ง มันจะมีที่จอดรถ จอดรถเสร็จ ก็มาจุดที่จุดทางเข้า ตัวร้านจุดทางเข้าอยู่ในตัวร้าน เอ่อพนักงานขายคูปอง เสร็จแล้วก็ พนักงานตักข้าวคนหนึ่ง ตักแกงสองคน ตักข้าวคนหนึ่ง ตักแกงคนเดียวพอ แม่ครัวก็ แม่ครัว คนล้างจานคนหนึ่ง จอดรถก็เอาจะ เอายามไปอยู่คนหนึ่งอะ ยามก็กินข้าวฟรีเช้าเที่ยงเย็นสามมื้อ เงินเดือน ให้วันละร้อยที่เหลือ วันละร้อยตอนเย็นน่ะเลิกงานก็มารับตังค์เลย คนละร้อย